สวัสดีครับวันนี้เรามาทำความรู้จักกับยาวาฟาริน กันให้มากขึ้นนะครับเพื่อความปลอดภัยในการใช้ยาข้อ 1 วาฟารินคืออะไรวาฟารินคือยาต้านการแข็งตัวของเลือดหรือยาป้องกันไม่ให้เลือดจับตัวเป็นก้อนนั่นเองครับ มันถูกใช้เพื่อลดความเสี่ยงจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันเช่นโรคหลอดเลือดสมองตีบหรือแตก ในผู้ป่วยหัวใจเต้นผิดจังหวะแบบ AF และป้องกันลิ่มเลือดอุดตันที่ขาหรือที่ปอดครับโดยติดตามค่าตกตะกอนเลือดที่เรียกว่า INR นั่นเองครับซึ่งต้องอยู่ระหว่าง 2-3 ข้อ 2 วิธีใช้ยาที่ถูกต้องให้รับประทานวันละครั้งเท่านั้นนะครับและต้องทานเวลาเดิมทุกวันถ้าลืมกินยาละหากนึกได้ภายในวันนั้นให้กินทันทีเลยแต่ถ้านึกได้ในวันถัดไปข้ามไปเลยนะครับห้ามเพิ่มเป็น2เท่าโดยเด็ดขาด ข้อ 3 ข้อควรระวังสำคัญห้ามหยุดยาเองโดยไม่ปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรโดยเด็ดขาดต้องแจ้งแพทย์หรือทันตแพทย์ทุกครั้งที่ไปรักษาว่ากำลังทานวาฟารินอยู่และต้องเฝ้าระวังอาการเลือดออกง่ายเช่นมีเลือดกำเดาออกบ่อยเหงือกมีเลือดซึมเวลาอมแปรงฟัน หรือถ้าอุจจาระเป็นสีดำหรือมีเลือดปนให้รีบไปพบแพทย์ทันทีข้อ 4 ยาและสมุนไพรที่มีผลกับวาฟารินยาที่เพิ่มฤทธิ์วาฟารินทำให้เสี่ยงเลือดออกง่ายขึ้นได้แก่ยาปฏิชีวนะบางตัวเช่นคอไตรม็อกซาโซล อีริโทรไมซิน เมโทรนิดาโซล ยาต้านเชื้อราเช่นฟลูโคนาโซลคีโตโคนาโซลยาแก้ปวดกลุ่ม NSAID เช่นไอบูโปรเฟนไดโคลฟีแนกแอสไพรินยาลดไขมันเช่นเจมไฟโบรซิลและสมุนไพรหรืออาหารเช่นกระเทียมขิงแปะก๊วยขมิ้นชันรวมถึงผลไม้สุกอย่างกล้วยขนุนมะละกอ มะม่วง อีกกลุ่มคือยาที่ลดฤทธิ์วาฟารินทำให้เสี่ยงเกิดลิ่มเลือดอุดตัน ได้แก่ ยากันชักเช่นคาร์บามาซีปีนฟีไนโทอิน ยาปฏิชีวนะไรแฟมพิซิน อาหารที่มีวิตามินเคสูงลดฤทธิ์วาฟารินโดยตรง ผักใบเขียวเข้มเช่นคะน้าผักโขมบรอกโคลีกะหล่ำปลีชะอมใบมะรุมหน่อไม้ใบย่านาง ตับสัตว์ สมุนไพรและโสม เซนจอห์นเวิร์ดกระตุ้นการทำลายวาฟารินที่ตับ ชาเขียวหากดื่มมากมีวิตามินเค อาหารเสริมและวิตามิน วิตามินเคแบบเม็ดหรือฉีดต้านฤทธิ์วาฟารินโดยตรง โคเอนไซม์คิวเทนโครงสร้างคล้ายวิตามินเคลดค่า INR อาหารเสริมและสมุนไพรบางชนิดสามารถเพิ่มค่า INR ได้แก่น้ำมันปลาและโอเมก้า 3 ที่มีฤทธิ์ต้านเกล็ดเลือดกระเทียมที่ทำให้เกล็ดเลือดจับตัวลดลงแปะก๊วยที่เพิ่มความเสี่ยงเลือดออกขิงที่ยับยั้งการเกาะกลุ่มของเกล็ดเลือดขมิ้นชันที่ต้านการแข็งตัวของเลือด ดอกคำฝอยที่มีฤทธิ์ต้านการแข็งตัวของเลือดและวิตามินอีในขนาดสูงที่เพิ่มความเสี่ยงเลือดออก อีกอย่างคือการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปจะเพิ่มความเสี่ยงเลือดออกง่ายระวังนะครับ ข้อ 6 เคล็ดลับปลอดภัย จำง่ายๆด้วยสูตร3ทำ3ไม่ 3ทำ คือ 1. กินยาตรงเวลาทุกวัน 2. ตรวจเลือดค่า INR ตามนัดเสมอและ 3. พกบัตรผู้ใช้วาฟารินทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาล 3 ไม่ คือ 1. ไม่หยุดยาเอง 2. ไม่ใช้ยาหรือสมุนไพรใดๆโดยไม่ถามแพทย์หรือเภสัชกรก่อน และ 3 ไม่แกว่งปริมาณการกินผักใบเขียวในแต่ละวัน warfarin เป็นยาที่ช่วยชีวิตได้แต่ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังสูง กินให้ถูกเวลาตรวจเลือดตามนัด รู้จักอาหารยาและสมุนไพรที่มีผลต่อยา และรักษาความสม่ำเสมอในการใช้ชีวิต เพื่อความปลอดภัยของหัวใจและชีวิตของคุณเองนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเภสัชกร โรงพยาบาลสกลนครครับ